ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์กั้งเช่นเคยนะคะ กับศิลปะการพับผ้าขนหนูนะคะ โดยใช้เทคนิคม้วนๆบิดๆนะคะ ค่ะ วันนี้จะมาสอนการพับจระเข้นะคะ จระเข้ใช้ผ้าขนหนูขนาดใหญ่ 2 ผืนนะคะ แล้วก็ขนาดกลาง 1 ผืนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวจระเข้นะคะ โดยใช้ผ้าขนหนูขนาดใหญ่นะคะ ใช้นิ้วชี้กดไว้ตรงกลางนะคะ แล้วม้วนในลักษณะทะแยงนะคะ ให้มาถึงกึ่งกลาง อีกข้างหนึ่งม้วนในลักษณะเดียวกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ผ้าขนหนูผืนใหญ่อีกผืนหนึ่งนะคะ ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาวางซ้อนกันนะคะ ตรงส่วนที่เป็น หัวจระเข้นะคะ เราจะใช้ผ้าขนหนู ตรงนี้ดึงให้แน่นนะคะ เพื่อจะทำให้เป็น ขาของจระเข้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คว่ำนะคะ แล้วเราก็ทำปากจระเข้นะคะ โดยใช้ผ้าขนหนูขนาดกลางนะคะ ม้วนในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ใช้นิ้วชี้กดไว้ตรงกลางนะคะ ม้วนมาถึงกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วเก็บปลายผ้านะคะ แล้วเราก็ไปวางไว้ข้างล่างนะคะ ติดตาให้จระเข้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับจระเข้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ